ข้าวผัดหมูนะคะ อร่อยรสชาติดีเลย ปริมาณก็โอเค
กะเพราเป็ดย่างเป็ดนุ่มค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาว
สปาเกตตี้หมูค่ะ มีรสเผ็ดค่ะ กลมกล่อม หมูนุ่มมากเลยค่ะ อร่อยค่ะ ชอบบรรยากาศค่ะ
ที่นั่งก็สบายนะคะ ราคาก็โอเค
อาหารอร่อยสมกับราคา ลองมากินกันได้ค่ะ
ลองมาทานดูนะคะ
รับรองว่าอร่อยมากเลยค่ะ
บริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด ผู้ดำเนินธุรกิจแฟรนไชส์ในเครือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ภายใต้แบรนด์ 5 ดาวหรือ 5 Star ขยายแฟรนไชส์อาหารตามสั่ง ร้านกระทะเหล็ก สาขาอาคารสาทรธานี ตอบโจทย์วิถีชีวิตลูกค้าออฟฟิศที่ชื่นชอบอาหารไทยแท้แนวสตรีทฟู้ดภายใต้แนวคิด Premium Thai Street Cuisine Restaurant รังสรรค์ทุกจานด้วยวัตถุดิบคุณภาพพรีเมียมจาก CPF การันตีความสด สะอาด ได้มาตรฐาน อร่อย และรสชาติจัดจ้านถึงใจ ในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึง ซึ่งภายในปี 2565 ตั้งเป้าขยายแฟรนไชส์เพิ่ม 25 สาขาทั่วไทย
กลุ่มธุรกิจสตรีทฟู้ดซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีการขยายตัวค่อนข้างสูงมาก ทาง 5 ดาวเราก็มีความพร้อมในเรื่องของโลจิสติก เรื่องของการบริหารธุรกิจแฟรนไชส์เราจึงเปิด ธุรกิจกระทะเหล็กขึ้นมา กลุ่มเดียวกันกับของ Five Star แหละครับของ 5 ดาว การลงทุนก็ไม่สูงครับ เรามีการบริหารจัดการเพื่อให้ทางผู้ประกอบการสามารถดำเนินการในธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จได้ครับอยากจะเชิญชวนกลุ่มลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้มาทานสินค้าที่ปรุงสุกทุกวันนะครับปรุงใหม่สดทุกวันที่ร้านกระทะเหล็ก ขอเรียนเชิญนะครับ
ร้านกระทะเหล็กตอบโจทย์กลุ่มคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง โดยทีมงานธุรกิจ 5 ดาวที่มีประสบการณ์มานานกว่า 30 ปี ดูแลอย่างใกล้ชิด ทั้งการบริหารร้าน การจัดส่งสินค้าและวัตถุดิบ การพัฒนาเมนูใหม่ๆ รวมทั้งการสื่อสารกับผู้บริโภคบนแพลตฟอร์มต่างๆ เป็นรูปแบบนั่งทานที่ร้าน สั่งกลับบ้าน และเดลิเวอรี่ เริ่มเปิดสาขาแรกในปี 2562 ปัจจุบันมี 12 สาขา โดยสาขาอาคารสาทรธานีเป็นสาขาล่าสุด จุดเด่นของร้านคือรูปแบบนั่งทาน เน้นพื้นที่หลัก เช่น อาคารออฟฟิศ สถานที่ชุมชน และโรงพยาบาล เพื่อยกระดับสตรีทฟู้ดให้เป็นพรีเมียมสตรีทฟู้ดในราคาอาหารตามสั่งทั่วไป โดยใช้งบลงทุนเริ่มต้นที่ 400,000 บาท แต่คืนทุนเร็ว
ได้ไปชิมอาหารก็เห็นการจัดเสิร์ฟแล้วก็ได้ชิมรสชาติ ก็มีความรู้สึกว่าโอเคอร่อย แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องราคา ราคากับคุณภาพอาหารมันโอเค เหมาะกับ ช่วงยุคปัจจุบันนี้ก็เลยตัดสินใจเลือกสำหรับวัตถุดิบเลือกใช้นะคะ ก็จะใช้ของ CPF ทั้งความสะอาดแล้วก็คุณภาพ ถือว่าพรีเมียมค่ะ
เมนูไฮไลท์มี 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มข้าวกะเพรา เมนู signature เช่น ข้าวกะเพราเอ็นฮ่องเต้ ข้าวกะเพราเป็ดย่าง เริ่มต้นที่ 55 บาท กลุ่มเมนูปลากระพง ข้าวผัดฉาปลากระพง ปลากระพงลุยสวน ปลากระพงคั่วพริกเกลือ อิ่มอร่อยในราคาเพียง 89 บาท และกลุ่มข้าวผัดทั่วไป เช่น ข้าวผัดหมู ข้าวผัดกุนเชียง นอกจากนี้ยังมีเมนูทานเล่นอย่าง chicken bar รวมไปถึงขนมหวานและเครื่องดื่มอีกมากมาย ร้านกระทะเหล็กอาคารสาทรธานี เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่ม ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม พร้อมโปรโมชั่นพิเศษฉลองเปิดสาขาใหม่ได้แก่ ชุดอร่อยอิ่มคุ้ม 109 บาท ฟรี chicken bar และกาแฟสตาร์คอฟฟี่ 1 แก้ว หรือจับคู่ชุดอิ่มคุ้มเพียง 99 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ หรือสั่งผ่านทางแอปพลิเคชัน Delivery Grab Food ติดตามรายละเอียดและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook กระทะเหล็ก หรือหากสนใจเป็นเจ้าของธุรกิจ โทร 02 800 8000 ในช่วงโควิด ร้านกระทะเหล็กยังคงเข้มงวดมาตรการป้องกันโรคตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ทั้งเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ตลอดจนระยะห่างระหว่างเข้าแถวชำระสินค้า ส่วนพนักงานได้รับวัคซีน 100% การตรวจ ATK และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา รวมทั้งทำความสะอาดร้านด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความมั่นใจในสินค้าและบริการ ให้ผู้บริโภค อิ่ม อร่อย ปลอดภัยในทุกเมนู